พุ่นน่ะพุ่นน่ะเอาซะยาวเลย โอ้ยกลับมาทางหน้าโอ้ยโอ้ย
สาวบ่ โอ้ผู้งามได้เมีย
บ่งามเด้แม่คือว่า
เอาผู้งามกว่าเมียก็ซั่น
บรรยากาศอันคอนกรีตก็สวยงามอีกแบบหนึ่งเนาะ
แม่นครับ เขาเจ้ามาอยู่นำหน้า
หลังจากเราบ่ได้มาเป็นเดือนโอ้ยเขาเฮ็ดแล้วจนพู้นเนาะ
เออ แต่ว่าตอนทั้งมาตอนมันก็งามเด้เป็นดินแดงดินทรายเนาะ
แม่น
แต่ว่าเป็นคอนกรีตแล้วก็สวยงามไปอีกแบบครับ
เออ
โอ้เขาเจ้าออกมาอยู่หลายครับ เนาะ ออกมาอยู่นำไร่นำนาหลาย เบิ่งแน่พุ่น
เริ่มแล้วเพราะว่า
เบิ่งเฮียนแต่ละหลังที่ละหลัง
ช่วงสิลงนาแล้วเด้เขาก็เตรียมออกมาอยู่แล้ว
ทางการงานสร้างสร้างเฮียนหลังบักใหญ่ใส่
อา เฮ็ด
ทางก็ดีบาดนี้ไฟฟ้าก็ถึงเนาะ
เถียงเฮ็ดหยังใส่โอ้ยตัวนี้เถียงตัวนี้คือคลาสสิกดีแท้วะ
น้ำไฟก็ถึงถนนก็ดีโอ้ย
แบบนั้นเลย อ๋อ
ไผสิบ่ออกมาอยู่
แม่นถนนดี น้ำก็มี
น้ำไหลไฟสว่างถนนก็ดีพูด
ไฟก็มีตอนนี้ เห็นว่าจั่งสิมีอั่นประปาเด้อนี่เด้ออย่าเว้าเด้อ
โอ้สิ
เห็นบ่เขามีท่อประปาขึ้นมา พู้นเห็นบ่ก๊อกน้ำประปา
เอามีน้ำประปาพร้อม
แม่น
มีน้ำประปามีไฟมีหยังครบเต็ม
เออ แม่นเห็นว่าอยู่ชนบทบ้านนอกคอกนาแนวนี้ มีพร้อมเบิดครับเดี๋ยวนี้ นี่แหละประเทศไทยเขาว่า
ชนบทอีสานประเทศไทย
<laughs> เออชนบทอีสานประเทศไทย น้ำไหลไฟสว่างหนทาง
อำเภอ เขมราฐจังหวัดอุบล
พู้นน่ะ ดีเลยคอนกรีตแหน่ทางดำแหน่
พูด แท่งนอกแท่งน้ำเออเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดไปฮอดไสนี่นำไปเบิ่งนำกันพี่น้อง บ่ได้มาประมาณเดือนกว่าๆหรือ2 เดือนเนาะ
ฮ้วยว่ามันสิเกือบ2 เดือนพู้นล่ะ
ตั้งแต่ตอนหน้าแล้งพุ่นเนาะพี่น้อง ต้นไม้ว่ามันต้นไม้ยืนตายตอนนี้ถือฝนถือหยังจักหน่อยเริ่มใบเขียวออกแล้วเอ้า
อือ
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดไปพุ่นไหม
ฮึ
ที่มันลงไปสิ
อ้าวไปทางใดนี่ ฮึ
นี่เป็นทางที่มานี่ลงไปไส
นั่นล่ะที่ทางสิไปไสนี่ เราบ่เคยไปโอ้คิดออกแล้วเราไปหม้องนี้เด้หม้องอิหยังที่มีอันนั้นน่ะ
โอ้ ที่ลัดขึ้นไปที่หมาเฮาที่ต้นไม้งามๆที่เจ้าว่านั่นบ่
เออ
เออไปนี่บ่
เออไปเปล่าไปนี่ก็ได้
ไปนี่พี่
ไปไสก็ได้
เออไปเบิ่งทางนี่พี่น้องมามันคือยังมันมีขามห้วยน่ะเนาะ
แม่น
ถ้าลัดขามห้วยขึ้นไปนั่นล่ะก็
แม่น
มันก็สิไปออกแยกคือกันแม่นๆ
โอ้ เออมันไปทางพี้เนาะถนนคอนกรีต
แต่ว่าไฟมันฮ้อนดีได้บาด
เออ อ้าวเพิ่นเฮ็ดหยัง
โอ้ เฮ็ดบักม่วงแผ่น
<laughs> โอ้เฮ็ดบักม่วงแผ่นบ่ครับโอ้
ครับ
<laughs>
ใกล้ก็ปล่อยมันเน่าถิ่มแม่ลูกครับแม่ลูกเฮ็ดบักม่วงแผ่น
แม่น โอ้มันอันมาทางพี้ก็งามแหล้วเนาะอันนี้เด้
ผมว่าสิจอดอันถามเพิ่นได้ว่าหั่นแต่ว่าเห็นเจ้าถิ่นนอนอยู่ใต้แคร่3 ตัว
บ่เป็นหยังมันหันสันหางใส่อยู่
ก็เลยบ่กล้าจอด
โอ้ยย้านเจ้าถิ่น
ว่าสิจอดเบิ่งแล้วเฮ็ดบักม่วงแผ่นพี่น้องแต่ว่าเจ้าถิ่นเอ้าอันนี้คือเหลือแต่เสื้อบัดนี้
โอ้ยเนาะ คือเป็นจั่งซี้
เพิ่นม้างเพิ่นสิเฮ็ดใหม่บ่เนาะ
เฮ็ดใหม่หรือพายุเอา
เหลือแต่เสือ
<chuckles> พายุ
โอ้แต่ว่าเปนอนใต้บักหว้าต้นบักหว้าโอ้จื่อได้แล้วที่เฮามานี่น่ะเนาะ
ฤดูร้อนเอาบ่ อือเออ
ตอนแต่ว่าเส้นนั้นมันก็ยังเป็นทางลูกรังตอนเฮามาตอนนั้น
เออ
มันถัดไปมันสิข้ามห้วยไปเป็นต้นยางใหญ่บ่แม่นบ่เจ้าว่าอุ้ยมักหม้องนี้ร่มเย็นดีหยังหั่นเนาะ
อืมแม่นๆๆๆๆๆ อืม ฮ้วยบ่แม่นหม้องนี้บ่ที่ว่าเจ้าถิ่นไล่หั้น
แม่น เฮาขึ้นมาฮอดหันแม่นที่เจ้าถิ่นแล่นมาน่ะพุ่น
โอ้
นี่เฮาขึ้นมาฮอดโน่นนี่ตอนนั้นแต่ว่าตอนนั้นมันยังเป็นคนเอ้ยเป็นอันเป็นทางแดง
อือๆ เออเนาะ
โอ้บ่ได้มาแป๊บเดียว นี่พี่น้อง อุ้ยเฮ็ดขึ้นไปเบิดเลยอย่าว่าเด้อ
นี่เด้ เออ
มันก็สิไปฮอดแยกหม้องที่เพิ่นปลูกบักสีดาบ่แม่นบ่
ฮ้วยบ่แม่นพู้นแล้วบ่
โน่นๆน่ะ
อือ
อย่าว่าเฮ็ดขึ้นไปเบิดเลยเด้อ
โอ
โอ้้ย
เรามามื้อนั้นแล้วยังเป็นอันนั่นเนาะ
อุ้ยกำลังคลาสสิกเลยแม่นผมยังว่าอุ้ยนี่ถ้าน้ำมามันสิล้นห้วยนี่ข้ามถนนมันสิงามอะนะแม่พี่น้อง
ทางลูกรังอยู่ เออ โอ้นี่เด้หม้องเราย่างเลาะเบิ่งมื้อนั้น
แม่นพุ่นเจ้าถิ่นแล่นมาแต่พุ่นนี่
อันนี้ เออ นี่เด้ห้องน้ำ
นี่ ที่เจ้ามักว่าต้นยางใหญ่มันคือร่มรื่นแท้
ร่มรื่นอีหลีล่ะนี่นี่โรงงานอันโรงงานผลิตถ่าน
อุ้ยธุรกิจมืด <laughs>
โอ้พู้นนี่ร่มรื่นขนาด
โอ้ยขึ้นไปเบิดเลยโอ้ยเบิดความสวยงามแต่ว่ามันก็งามอีกแบบหนึ่งเนาะ
เออ งามอีกแบบหนึ่ง พู้นน่ะร่มรื่นเด้ป่ายางอยู่ข้าง ห้องข้างห้วย
โอ้เขาเจ้าคือเฮ็ดเร็วแท้
เร็วเนาะ
เร็วไปเบิดเลย
เราล่ะคิดว่ามันสิยาวไปทางพู้นเดะทางไปบ้านหยังก็หนองเมืองซุ่ม
แม่น จักหน่อยก็อันนั้นเฮ็ดเด้เส้นน่ะเชื่อผมบ่
เฮ็ด
ที่เหลือบางหันน่ะจักหน่อยก็เฮ็ดไปสุดหั่นล่ะ
แน่นอน
ก็สิไปขึ้นแยกหนองเมืองสุดหั่น
อืม เขาเฮ็ดอยู่แล้ว
โอ้ยอีหลีพี่น้องเบิ่ง
แต่ว่างบประมาณมาทางพี้ก่อน
ประเทศไทย
โอ้เถียงคลาสสิก
โอ้ยแต่ว่าซุมื้อไอ้แถวมาแถวนี้เถียงไหนก็สร้างมีแต่เขาเจ้าเผาถ่านนำเนาะ
มีคนมานอนเล่นอยู่เดะนี่ เออโอ้ยห้องน้ำก็ดีเลยปวดขี้ก็เข้าไปขี้โลด
เริ่มแล้ว <laughs>
ห้องน้ำก็ใช้ได้เลย
เว้าอิหยัง บ่ควรดอก
โอ๊ยสุดนี่เฮ้ย
ฮะ
สุดนี่
โอ้ย สุดนี่
เออฮอดนี่แหละ
เดี๋ยวมันก็เฮ็ดต่อผมว่า
เฮ็ดต่อโอ้นี่เด้สวนเจียวหวานบ่
แม่นนี่ล่ะสวนบักสีดาที่ผมว่า
โอ้
เพราะว่าเขามาตอนนั้นจื่อได้มันเป็นทางลูกรังจังซี่ล่ะ
เออ
นี่ครับสวนหมากสีดา
สวนบักสีดา มะสีดาเออบ่แม่นเขาเอิ้นฝรั่งเขาเอิ้นบ่เออฝรั่ง <laughs>
นี่ ฝรั่งนั่นล่ะ เอิ้นหมากฝรั่ง
ว่าสิฝรั่งเอิ้นหยังก็เอิ้นฝรั่งอู้บักม่วงหยังคือมาโพดแท้ นั่นๆๆ
ฮะ
ต้นน้อยๆหยังคือมันหน่วยบักใหญ่บักงามแท้
เออบักม่วงแอปเปิ้ลบักม่วงรูปหัวใจ
โอ้งามเนาะต้นนี้
อยู่เรือนผมก็มีว่างๆให้เบิ่งที่ตะวันบ่ทันแดงคือเพิ่น
เอามากินหน่อยติ
ผมละงึดคักเขาเจ้าคือมีน้ำว่ะ
เออ มีแล้วเว้ยเนาะมัน
โน่นบ่ล่ะแม่
น้ำโตนภูโตนหยังลงมา
ไปหาเจ้าถิ่นซะบ่
เขาเฮ็ดหยังหั้น
ก็ยืนเล่นคู่กันนี่แหละไปนอกสถานที่
ฮ้วยบ่แม่นทางนี้บ่ที่ว่าอั่นเราพ้ออิแม่ลูกอั่นเอาฟืนนะ
บ่งามๆอุ้ยขนาดเถียงนาอยู่ในป่ายังมีโอ่งเสย
โอ๊ยโอ่งขาว
ไว้ถ้ารอน้ำฝนเนาะไว้ถ้ากินน้ำฝน
เออ
จักหน่อยเฮ็ดมาเบิดเด้อนี่
เออ
นำไร่นำนา บ่แม่นผมจำผิด
หือ
ขึ้นไปนี่บ่แม่นบ่ว่า
เอา
มันบ่แม่นหม่องกันที่สองแม่ไอ้ที่สี่แม่ลูกปลูกมันเด้ หม่องนี่ที่มีแม่กับลูกบ้านนี่เจ้าเอาขนมให้น่ะแหม
อันนั้นล่ะแม่ลูกเอาฟืนน่ะ
เดี๋ยวพ่อหมาจิ้งจอกน่ะเออ
นี่เด้นี่หม้องว่าเฮาว่าเจ้าถิ่นนั่น
หมาจอกน่ะเออ
โอ๊ย
แต่ว่าบ่แม่นแม่สี่แม่เด้บ่แม่นนั่นที่ว่าสี่แม่ลูกปลูกได้นี่ลงไปเนาะ
ตายนี่ บ่ เออ
ลงไปนี่ก็ลงไปเขื่อนก็งามคือกัน
เออๆๆ
ไปพุ่นก็สิไปโน่นอีกไปได้หลายทาง
อือฮึ จะไปโน่นไสบ่เคยไปย้านเจ้าพาข้อยหลง
เคยไปแล้ว
ปานนั้นสิไปบุญบั้งไฟสิกลายเป็นเลาะบ้านในแนวนี้ เจ้าพาข้อยหลงทางก่อนนี่ๆๆ
เฮาสิไปเลาะบ้านเด้อพี่น้องโอ้บ่แม่นไปหยังก็
ไปบุญบั้งไฟครับ
ไปบุญบั้งไฟแต่ว่า เฮาไปดีๆบ่แม่นน่ะนะพี่น้องบ่แม่นสไตล์ของไอ้เก่งกับ สไตล์ไทบ้านน่ะนะ
เออ
สไตล์เฮาต้องแบบนี้
นี่แล้วก็มื่นจวด
<laughs> อู้ยถ้าได้เลยดิ
แล้วก็มื่นจวด
ได้เลย
ได้หยัง
แผล
นั่นว่าอยู่
<laughs> มึงได้ห้อยฝนตกได้หน่อย
โอ้ฝนตกตอนหนึ่งหันเนาะเป็นร่องเป็นห้อยเลย
มันเป็นน้ำเซาะน้ำโศกแค่นี้ โอ
น้ำเซาะโอ้พู้นน่ะ
้ ย
บรรยากาศ
ได้บรรยากาศ
ทุ่งไร่ทุ่งนา
เอามันเมียนบ่ว่าบ่เมียนนี่มันสิไปออกไสนี่
เนี่ยอย่าว่าเด้อเว้ย
อีหลีบ่แม่นบ่แม่นตอนแรกผมคิดว่ามันสิไปออก
เด้ๆหม้องแมคโครนั่นทางหน้านั่นเห็นบ่
แม่นอยู่แต่ว่าบ่แม่นแมคโครมื้อนั้น
อ้าวมัน เออ
ว่าทางคัก
นี่ๆๆหม้องเขาเฮ็ดเขื่อนนี่
ไปเบิ่งบ่
ไปเบิ่งอิหยังแนมนี่ก็เห็น
น้ำไหลลงน้ำไหลจากไหนาไปนี่มันก็สิลงหันท่อใหญ่ๆนั่น
แม่น
โจกจากลงหันเอาผู้ใดเป็นนั่งอยู่นำหันบ่นี่
ฮ้วยแม่นเนาะผู้ใดล่ะไปนั่งโอ๊ยเขานั่งขี้โอ๊ยไปๆๆๆ
โอ้ยโอ้ผมเหม็นเลย
<laughs> อึดหม้องละหมอนั่นก็ได้
จะเป็นกระสอบปูนจะเป็นคน เว้าไป
<laughs>
โอ้
ย้านมันแม่นแต่เขาสิว่าเบิ่งกูหยัง
โอ้ฮู้แล้วฮู้แล้วฮู้แล้ว
รู้แล้วบ่
อีหลีบาดนี้ขึ้นไปดีสิไปใส่
นี่เด้
ไปฮอดเฮือนยายที่บ่มีไฟฟ้า
เออๆๆ
แม่นบ่
เออ
อีหลีอีหลี
นี่ๆนี่ๆแคมป์แบ็คโฮหม้องเพิ่นเฮ็ดอันนั้น
ชื่อได้แล้ว ตอนเพิ่นใกล้สิแล้วแล้วเด้
ใกล้สิแล้วแล้ว
ก็เร่งใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเพราะว่า
ฮะเออแคมป์เพิ่นก็รื้อแล้วเด้เฮ้ย
มันสิฮอดหน้าฝนแล้ว แม่น
เออ
เหลือแต่แมคโคร
เหลือแต่เพิ่นสิเก็บงานตานี้
ชักจะไม่ไหวแล้วนะ
อะไร
ปวดแขน
ว่าอยู่
โอ้บัฟฟาโล
โอ้ Buffalo ฮ้วยมาตั้งใจเว้าพร้อมกันแท้วะ
โอ้อันนี้เด้
Buffalo
บัฟฟาโลคือกัน
อุ๊ยเสียวขาเด้ มึงอย่าดมกูเด้อโอ๊ยๆๆอย่าให้กันโอ๊ยโอ๊ย พู้นน่ะพู้นน่ะเอาซะยาวเลยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ฮะ
เอาซะยาวเลยโอ๊ยยังนำมาอีกอยู่ มึงนำมาหยังเดี๋ยวนี้ โอ๊ย
อุ้ยดอกกระเจียวเอาบ่
โอ๊ย ไส
มองหมาเฮานั่น
เงื้อบ่ ลอยดอกกระเจียวก็บ่เอา
เห็นลูกขาวอู้แต่ว่ามันแล่นยาวเลยเนาะ
ยาวอีหลีมันถูกทางโค้งพอดีนะ
ผมก็เร่งบ่ขึ้นบ่ได้ถอนเกียร์
เฮ็ดจั่งใดล่ะของมันขึ้นมอเนาะ
เขาสิไปทางไหนบัดนี้
เอาไปทางพู้นแหล้วอั่นบุญบั้งไฟ
เอากันไปทางนี้กันเด้ไปหนองมึงสุเฮาก็สิไปหันเด้ไปอันอีหยังก็ตาดโตนอีหยังก็ที่เฮาไปนั่นไหม ที่ไปพ้อเยซูแง่ไข่มดแดงน่ะแหม
แม่นบ่
แม่นแต่ว่ากันไปนี่เขาก็สิไปออกกันอ้อมไปหันคือกัน
บ่แม่นว่าเถียงฮ้างบ่ตอนนั้น
แต่แม่นที่เจ้าว่าเถียงห่างคลาสสิกนั่นกันไปนี่ก็สิไปนี่ก็สิไปบ้านเขาเจ้า
โอ้
แต่ว่า กันไปทางพี่ก็สิไปพ้อหม่องแม่ลูกปลูกมัน
มา
ไปทางพี่ปะเจ้าทินถาต้อนรับเจ้าอยู่เจ้ามัก พาไป
โอ้ย เจ้าก็มักแท้เด้อ
ไปหันมันก็ไปออกคือกันลัดออกหันคือกัน
บ่
แม่น
โอ้
อีหยังเนาะตั้งดูจื้อบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้
ตาย บ่ มันตื่นเต้นหม้องนี้ล่ะพุ่นน่ะมันยืนจังกล้าท่าเฮาเลยพุ่นน่ะ
เออเจ้าเดขาไปให้มันหลด
เอาไปให้มันหยัง
มันต้องบ่ต้องแล่นยำยาก
ให้มันดม
ให้มันกัด
โอ้ย
หรือตนมันบ่ต้องให้มันแล่นนะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ เออมันหันหลังให้อยู่เว้ย
ไอ้เห็นคือบ่มี
พุ่นน่ะแงะๆโอ้ยเป็นตาย้านนะเด้โอ้ตัวนี้แฮงเห่าท่าเลย โอ้ยมึงอย่าเห่ากูแฮงย้าน
โอ้โอ้โอ้แต่ว่าโขดหินนี่หยังคืองามแท้เนาะ
โอ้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  เออ โอ้ยปวดก้น แต่ว่าแถวนี้เป็นตามีดอกกระเจียวเว้ยเฮ้ย
แม่น อ๋อมันก็เขียวเหรอเนาะเขียวเบิดต้นมงต้นไม้พี่น้องตะกี้มาช่วงนั้นโอ้โหดอกอันนี้ไหม
ดอกอิหยังคืองามแท้
ขาวๆว่ามาช่วงนั้นแห้งแห้งคือได้บ่ที่เจ้านั่งอยู่นี่น่ะ
ขาวๆ แม่นนี่ๆจะจอนให้ข้อยเก็บอันนั้นนะ เก็บ ดอกขุดผาขุดป่านะ อุ้ยคืองามแต่ดอกอิหยัง
นี่เบิ่งแน่อุ้ย
ห้อยเป็นดอกระฆังเป็นคือระฆังนี่เฮ้ย
เนาะเออแม่น
เออระฆังขาวว่ะ เขาเอิ้นดอกหยัง
ดอกระฆังขาว
โอ้ดอกระฆังขาว
โอ้ยนี่แม่ลานหินคืองามแท้เนาะ
เนาะ
ไป
ป๊าด
สำรวจโคกบ่เฮา
ก็ญ้อนว่าสำรวจโคกนี่ล่ะย้านบ่ทันเขาอยู่บุญบั้งไฟ
โอ้ย
อิหยัง
ปวดแขน
ว่าอยู่ปวดแขน
เอ้ยอีน้อยๆมันมาแก่ลำมันอยู่นี่กับเอื้อย ว่าท่านเกิดอยู่มันได้พออาทิตย์แล้วบ่ฮึ
โอ้ย สิถึง
5 มื้อบ่
เออเฮามามื้อนั้นวันหยัง
วันจันทร์อังคาร
วันจันทร์
นี่ท่านได้ฮอดวันจันทร์อังคารอยู่
ยังอยู่โอ้ยไฟไหม้ใหม่ๆคือว่านั่น้
โอ อ้าวเกิดแล้วเด้อเฮ้ยของผม
โอ้ยมันบ่แม่นเกิดของมันป่งอยู่แล้ว
มันปงบ่ได้ปงปานนี้เด้มันปงไว้ถือว่าไว้เติบเนาะ
อ้าว ของข้อยอยู่ไสวะซั่น
5 มื้อปงล่ะนั่นต้นไปตายน่ะของเจ้า
โอ้ยคือว่าจั่งซั้น
เบิ่งแน่นี่แหม่โอ้พี่น้องเบิ่งแน่
ก็จูดมื้อวานนี่นี่
บ่เมื่อวานกับมื้อก่อนนี่ล่ะเร็วๆนี่ล่ะ
เออ เออ
โอ้
ก็จูดมื้อวานมื้อก่อนนี่แหละเนาะโอ้ยไหม้เบิด
มื้อน่ะงามๆเลยพี่น้องต้นไม้ เสียหายเบิดเลย
เขาจูดกินอันนั้นได้นี่
จักหน่อยก็หาเห็ดเพาะแหล้ว
เออจูดกินเห็ดเผาะกับอันดอกกระเจียว
โอ้ เบิดเลยพี่น้อง
อืม
กำลังงามๆ
โอ้
เบิ่งแน่พี่น้องโอ้ยมื้อนี้บรรยากาศดีครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน อีสานบ้านเฮา เก็บภาพบรรยากาศงามๆให้พี่ให้น้องผู้เพิ่นอยู่ไกลถิ่นไกลบ้านไกลซองให้เบิ่ง เห็นแล้วเพิ่นก็สิคิดฮอดบ้านเด้เนาะ
คิดฮอดแล้วเนาะ
เห็นแล้วก็โอ้ยคิดพ้อเด้หม่องหันเคยไปเลี้ยงงัว
แม่น
หม่องหันเคยหาหน่อไม้เพิ่นว่า
เออ
หม่องหันเคยปลูกมันกับแม่
เออ
หม่องนี้เคยเคลียร์เห็ดผอ
เออ
แล้วก็สิคิดฮอดแล้วพี่น้อง
แม่น
ไปเบิ่งคลิปแล้วก็พอได้หายความคิดฮอดบ้าน
แม่นแล้ว
แม่นสิเฮ็ดให้คิดฮอดบ้านคักกว่าเก่า
แม่นแล้วนี่เนาะโอ้ยเห็นบรรยากาศชนบทบ้านเฮาอยู่ทางไกลเนาะเมืองใหญ่เมืองโตเนาะ
แต่ว่าข้างหน้านั่น แม่นแต่ว่าข้างหน้านั่น
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเห็นคลิปแล้วนี่ก็โอ้ยมีแฮงเด้คิดฮอดบ้าน
แต่ว่าข้างหน้านั่นคือคุ้นๆเนี่ย
หยัง
เนี่ยสีเดียวกันกับถนนเลย
นั่น
โอ้แต่ว่าเป็นมิตรเป็นมิตร
เป็นมิตรแนวนี้หวัดดีจ้ะ ทักทายมัน
ไปออกมันไส้งามบ่
นี่ล่ะออกไปตามนี่ล่ะ
นี่ขึ้นเครื่องนี้มันสิไปออกน้องน้ำมันไส้งามเด้ แต่ว่าเขาตรงไปพุ่นแม่นบ่
เออตรง เออตรงไปพุ่นละเพราะว่ามัน
เขากำลังเข้าในเขตบ้านหนองเมืองทุ่มน่ะเนาะ
แม่มันก็มอทั้งพี่หน้าบ้านนั้น
เออแม่นๆคันออกพุ่นเขาต้องง้อมาอีกเนาะ
บุญบั้งไฟเขานั่น แม่น
โอ้ย
โอ้ยหยังนี่
ล้อหลุดล้อหลุด
โอ้ยคือเป็นจังซี่
รถแกฝุ่นมาล้อหลุด
รถ <laughs>
โอ้ ย นี่
หวัดดีครับ
เดี๋ยวถามย่ายนี่ก่อน
สิไปทางใด
ไปหยังอีกครับ
ไปแง่มดแดง
เหี่ยวมดแดง
เฮ้ยจะเป็นดู นี่ไปบุญบักไฟทำตะเล่าไปทางไหน
เดิน
ไปฮอดนี่โลกโม่ก็เลี้ยวซ้ายเนาะโอ้ยเลี้ยวขวาเนาะ เลี้ยวขวาขึ้นไป
เดี๋ยวไปข้างหน้า มาทีมันก็สิมีทางโค้งไป แล้วก็แม่น
เขาจะว่าดิแม่นมื้อนี้ได้เนาะทำตะเล่าบุญบักไฟเนาะ
มื้อนี้วันที่เก้าแม่นบั้งไฟนี่
แม่น
อือฮึ
เก้าเดือนนี้แท้ตัวบ่แม่นเก้าเดือนหน้าตัว
บ่เดือนนี้มื้อนี้พร้อมอีกมื้อนี้พร้อมอีก
ไปฮอดว่าสิบ่มีหยังซะ <laughs> สิมีแค่บ่แดงกับไผผู้ใดล่ะน่ะลูกสาวบ่
แล้วนะ
โอ้ผู้งามได้แม่
บ่งามเด้แม่คือว่า
เอาผู้งามกว่าแม่กันซั่น เอาเสียมหน่อยไปนี่คิดว่าถ้าพ่อดอกกระเจียวพ่อเฮ็ดพ่อก็เอาแม่นบ่
เอาเฮ็ดไข่มาได้เขียวหนึ่ง
โอ้
ไปเอาของไผล่ะบัด
ไปหามานี่เลย
น่ะเพิ่นว่าเฮ็ดไข่ บ่รู้จักเจ้าของเพิ่น
อัน
เห็ดไข่เห็ด
ไปหา
เห็ดไข่ก็ไม่รู้น่ะบ่
ไข่นี่ละ
เฮ็ดไข่
<chuckles>
เห็ดไข่ก็บ่รู้เจ้าไปเอาของเพิ่นเฮ็ดหยังบ่แม่นเห็ดเจ้าของ
เห็ด
แล้วฝนบ่ตกมันออกมันก็
ได้หลายอยู่บ่เห็ดไข่
เด็กพ่อปน
เห็ดเพาะนี่บ่มีบ่บัด
อ๋อ
เฮ็ดพอยัง
อืม
เจ้าสิไปแถวใดบัดไปแถวเก่านั่นบ่
พูดแล้วเลย
มองอีหยังก็อันอีหยังก็ตาดโตนโอ้ยหยังก็หือ
ตาสมบูรณ์
เออตาดสมโฮง
มื้อนี้ทำตาลาวมื้อนี้
จังว่า
อืม
ไปมันหมานเด้อแล้วเราเบิ่งกันนั่นก่อนพุ่นบ่เอาเนี่ยกินไปบ่หาลูกหิวกลางป่าพุ่นรถตลาดเพิ่นก็มาบริการ
ไป มัน ไปตรงนั้นน้องอ้อม <chuckles>
ตาลาวเราว่ะลูกเราซื้อหยังก่อน
อ้อม
โอ้รู้จักซื้อพ่อปั๊บโตแต่ว่า
โอ้ย ก็ลูกหลานเจ้าของบ่ฮู้ก็แม่น
น้อยพ่อใดน่ะพ่อสองพ่อสามนี่เนาะ
อ้าวมันไปไสแล้ว
เออลูกเราก็เป็นตาหักได้เหรอเนาะ
เป็นตาแพงเป็นตาแพงคือพ่อ
เอา
ครึ่งแม่
เคยเห็นพ่อ นี่ก็คือกันเด้อนี่เขากำลังขี่นี่
เอาเลย
ตั้งตอนเขามาตอนเดือนแรกๆอ่ะ เนาะ
เออ
ตอนเดือนแรกๆก็จะเป็นขี่ดินทรายเด้อพี่น้อง
เอาเลาะบ้านอันเทื่อแรกตอนแรกอะเนาะ
แม่นี่ป้องนี่ล่ะหมานพร้อมเจ้าน่ะ
เออ เออ
แตกแสนแตกล้านก็อยู่นี่ละเจ้าทินเจ้าแล่นออกมาทำป้ายยางบ่แม่นบ่
ผู้ใดก็ว่าทางชนบทอันสปป.ลาวนี่ล่ะบ่แม่นประเทศไทยเด้อนี่เด้อ
แต่ว่าอันนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วคอนกรีตเนาะตอนนั้นเพิ่นบ่ทันเฮ็ด
เพิ่นเฮ็ดคอนกรีตแล้วมันก็เลยบ่คล้ายเมืองลาวเลยเป็นเมืองไทยไปเบิดแล้วเดี๋ยวนี้
นี่แต่ว่าก็ฮอดนี่คือเก่าค่อยขยับขยายไปพี่น้อง
ต้องแต่ เออ แต่ว่าบรรยากาศจากนี้ไปก็คล้ายๆกับลาวล่ะครับตอนนี้
ตอนนั้นอยู่ไสคือสิมันอุ้ย ดอกหางนกยูงไหม
ดอกหางนกยูงเหลืองอร่ามเอ้ยบ่เหลืองเว้ย
อยู่ไสว่าสิมันแล่นออกมาจากอันป่ายางอยู่ดีบ่เหรอ
แดง แม่น
สิมันแล่นออกมาหาเจ้าหลายๆเด้อ
แม่นๆนี่ล่ะนี่ทางตัวนี้ล่ะ
จักแสนละตอนนั้น
จักแล้วนี่เด้ๆเถียงตัวนี้ล่ะเพิ่นอยู่กันโอ้เพิ่นอยู่อยู่
นี่ เออไปเบิดพุ่นล่ะเต็มอยู่
เจ้าถิ่น
นี่เสียงก็บักขามนี่ตอนนั้นก็แห้งๆตอนนั้นแห้งๆเนาะ
ที่เถียงคลาสสิก เถียง พากันจอดอยู่นี่แหละให้หมายำ
ตอนนั้นแห้งๆตอนนี้ใบบักขามโป่งเบิดหรอ
เออ โอ้ทาง ยังเป็นชนบทอยู่เนาะอีกบ่อันนั้นดอกปีหน้านี่ล่ะ
บ่โดนปีหน้าหรือปีนี้ผู้นี่
ปีหน้าเนี่ย
จักหน่อยดีละแต่ว่าถึงสิเป็นทางชนบททางดินแดงแต่ว่ามันดีนะครับทางมันดีเด้
ฮะ จัง
มันถือว่าดีเลยเด้บางทีมันบ่ได้มีหลุมมีบ่อุ้ยอีหยังนี่คือว่าพิทยานแท้
แม่น อิหยังนี่เว้ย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 
เฮ้ย
โอ้ยแม่นหยังอันแนวนี่
แล่นซื้อแล่นซื้อ
มันแล่นแข่งบ่โอ้ยพูนทั้งหน้าทั้งหน้าโอ้ยทั้งหน้าก็มาทั้งหน้าโอ้ยโอ้ย
มาแล่นซื้อ
หามเลย
แล่น
มึงมาตั้งหน้าตั้งตาเสียแลนใส่เลยตัวนี้โอ้ย
มันแล่นมาต้อนรับซื้อ
โอ้ยเป็นตาย้านเด้ ดีอยู่มันมีเจ้าของอยู่
ว่ามันสิมาเฮาบ่เฮาแล่นมาแล่นแข่งซื้อ
บ่เฮานี่แหละหมากัด คันหมาบ่เฮานี่แหละกัด
แล่นแข่งซื้อ
บ่แข่งแหละยิงแขวมาปานนี้
เจ้าของก็เจ้ากำลังเฮ็ดสวนอยู่
เออ
บักโม่โอ้ยบักโม่ว่าไอ้มันก็กำลังเกิดพี่น้อง
บักโม่
เบิ่งเนี่ยถึงสิเป็นทางลูกรังแต่ว่าเสาไฟน่ะมันเป็นเสาไฟแรงสูงพุ่นเด้
เออ
มีเสาไฟแรงต่ำนำเอามันสองอันเลยเนาะ
อืม
เครื่องเสาต้นเตี้ยต้นสูงเด้อพี่น้องเบิ่งนะ
เออ
ข้างฝั่งนี้ซ้ายมือก็จะเป็นป่ายางพารา ฝั่งนี้ก็จะเป็นมันสำปะหลัง
เออ ฟังได้
ฝั่งนี้
ฟังได้ให้บักโม่ตอนนี้
ทาง คอนกรีตจักหน่อย
แถวนี้เขาบ่ปลูกบักโม่กันเนาะ
เป็นคอนกรีต
ปลูกแต่อันมันสำปะหลังกับยางพารา โอ้บรรยากาศทาง ลูกรังนี่โอ้ได้เลย
ได้แล้ว
ได้บรรยากาศ
อ๋อ
บ่เอาได้แผล
เออ ตอนมันง่ายอยู่อีหยังเฮ็ดหยังเฮียล่ะบัดนี้
เออ ฮะ อิหยังล่ะโอ๊ย
โอ้ หลุดมือเฮียซ้ายเขียว
นี่เด้ฮอดแล้ว
ไปซ้ายหรือไปขวา
ไปบุญบั้งไฟครับ
หาเขาไปซ้ายไปไส
หึ
นี่ถ้าหาพี่น้องลงมาทางนี้แต่เขาลงไปซ้ายเขาสิไปไสนี่
ฮ้วยพู้นแหล้วอันบันอิหยังเกาะเราไปวัดมื้อนั้นนะ
มันยังมันข้อนะบ่
บ่แม่น
โอ้หุ่นโล่งโมหินเนาะ
ลงโม่หิน
รถจอดเต็มอยู่ เขาสิไปไสก่อนไปทางนี่แม่ไปไสก่อน
ฮ้วย
บ้านนี้ยัง
วัดพระขาว
นั่นล่ะบ้านนี้ยัง
มันอิหยังเกาะ
เอาตรงนี้มันเป็นตำบลนาแวงแล้วเนาะ
แม่น
แต่ว่าเขาเลี้ยวขวาเลยพี่น้องเขาเลี้ยวขวา
ทางนี้ไปวัดพระขาวพุ่นละบัดเอียงเกาะ มันบุงขี้เหล็ก
โอ้บุ้งขี้เหล็กบุ้งคล้องหมดอ่ะ
แม่น
แต่ว่าเขาไปทางพี่
ทางนี้เฮาสิไปวัด ถ้ำตาหลาว
บ้านทำตะล่าวตรงไปกับเป็นบันไส้ย่อยบ่
มันใช่ย่อย
ไส้ย่อยไส้งาม
บงกองโพน
พ้นอันของโพดไปถึงเนาะออกหน้าตาลผมเนาะ
ใช่ย่อยใช่งามเว้าไปแล้วตอนนี้
เอา เลยมันอันนี้เลยเอาอย่างนี้
มันใช่งามบ่แม่นมันใช่ย่อยมันใช่ย่อยอยู่พุ่น
พูด อยากมึงไป
<laughs>
ไส้งาม
เออ
ผมยังตะว่านี่มันทำตะล่าวนี่ตำบลยังนี่
ห้วย
ตำบลของโพด
กองโพนไปแล้วเด้มันขึ้นหน้าตาลแล้วเด้
อ้าวเขาขามเขมราฐมาหรอบ่เนี่ย
เออนี่แหละก็สิแม่นแล้วนี่เริ่มออกแล้วเนี่ย
บันทำตะเล่าว
เริ่มออกจากเขมราฐที่เขา
ตำบลของโพด
หน้าตาลแล้วเนี่ย
อำเภอหน้าตาล พี่น้อง กันครับ โอ้เขียวดีขนาดท้องข้างทาง
เนาะ
ผมคือจังช่วงเดือนสองเดือนก่อน
มายามนี่ ชุ่มชื่นตาดีเนาะ
เนี่ยครับตอนลมกับสีแห้งเนี่ยจังน้อยบรรยากาศดีมื้อนี้ อย่าแดดเด้อที่ตนนั่งล่ำ
แม่น แม่นแม่นแม่นอากาศอันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่เย็นดีอยู่ แต่ว่าจักหน่อยนี่ล่ะอีก2 ชั่วโมงนี่ก็แดดเปรี้ยง
อย่าว่ายังสั่นท้อ
แต่ว่าอันคันตกก็อย่าตกแห้งเด้อ
พอเย็นๆเนาะ
แม่น
เอาคือบ่ฮ้อนจักเทื่อทางเลี้ยวมันก็ยังใกล้ๆนึงขึ้นมา
ให้มัน ว่า ใกล้อยู่บ่ได้เด้ใกล้แล้วเนี่ยเห็นบ่ เห็นบ่ป้ายอันเหลืองๆหั่นอีหยังหั่น
บ่เห็น
นี่ นี่อย่างวกมาทางบนนี่ติ
ป่ามันกำลัง
งวกไปทางใหม่ก็สิเห็นบ่พุ่นน่ะนี่ดิ
เลี้ยวนี่บ่
รถไปตำมันเป็นหยังจังสิเห็นตอนนี้
โอ้โห
นี่เห็นเขาว่าภู ถ้ำทอง โอ้
บ้านไทรงาม
บ้านถ้ำตาลาวบ้านไทรงาม
บ้านถ้ำตะลาว ผู้ทำท่องพี่น้อง
ผู้ทำทองเพิ่นบอกทางไปอยู่ครับ
นี่บอกเพิ่นเรียนหม่องให้เลี้ยวเนาะ
แม่น เอาแม่นหยัง
เอาป้ายบอกลุงนี่
ห่วยมันบ่แม่นเด้ป้ายเขาบอกให้ลงอยู่แต่บ่แม่นทางก็อย่าให้ลงติ
เอา คนซื้อเนาะ
ก็อย่าซื้อหลาย
แค่ที่ป้ายสิมาติดพี่มันไม่ติดหม่องหัน้
โอ ยว่าแม่นไม้บรรทัดหลายโพดดอกเว้ย
โอ้
นี่เป็นสามแยกเนาะ เลี้ยวช้าอยู่เข้าไป โอ้
ใส่แล้วคือบ่มีป้ายบ้าน
มั่นใจแล้วล่ะมั่นใจแล้วว่ามีบุญเป็นหยังว่าติเพิ่นติดธงอยู่ <laughs>
พี่น้อง
คือเงียบแท้วะ
บ่นั่งล่ำตื่นหรอบ่
ธรรมดามันต้องรถแล่นออกแล่นเข้าโซนเซียนได้เว้ยบุญ
เงียบ คนก็บ่มีเอามาถึงมือบ่ดิ
เออ
เพิ่นว่ามันสิเก้าเดือนไหนเก้าเดือนหน้าบ่จักเว้ย
แม่นบ่เว้ย เดือนนี้ละวะ
คือว่ามีเสียงเพลงทุ่มๆทิมๆ นี่ ภูถ้ำทอง3 กิโล 600 เมตรแล้วก็ถ้ำตะเล่าวอีก1 กิโลครับผม ไปเลย
ครับ เลยเลย
พอแล้ว ตำบลกองโพ้นอำเภอนาตาล
จังหวัดเขมราฐ
โอ้โหเว้ยมันสิลง
<laughs> จังหวัดอุบล
ไปหนีบ่เฮา
ทางไปไสวะ
ไปวะ
มาเด้รถจอดเต็มอยู่ อ่ะพี่น้อง หอดแล้วบุญบั้งไฟ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ
ครับ
พ้อกันคลิปหน้าตอนรอเบิ่งนางงามนางล่ำเพิ่นคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ฝากช่องไอ้เก่งเคยอุบลคนเมืองเขมครับสไตล์ไทยบ้านเด้อครับเด้อ
ครับ ครับผม
คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ก็กล่าวคำว่า
สวัสดีคร
สวัสัดีคร
บ เขาไปัจอดรถไปใส่นั่งล่ำมันกำลังยางไปพุ่น
บ
ฮะ